Gossip Star บันเทิงวันนี้เราเริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆนะคะของพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรค่ะที่ล่าสุดนะคะก็ได้ไปขอขมาลาบวชกับผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่เอศุภชัยแล้วก็คุณแม่ของแฟนสาวอย่างกรีนอัษฎาพรด้วยค่ะ เตรียมตัวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้วนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรที่มีความตั้งใจว่าจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ค่ะซึ่งฝั่งของแฟนสาวอย่างกรีนอัษฎาพรก็ได้ลงคลิปใน ไอ จี Story นะคะเป็นภาพที่แฟนหนุ่มเข้ามาขออโหสิกรรมกับคุณแม่ของเธอพร้อมกันนี้ธันวายังถือโอกาสเข้าไปขออโหสิกรรมกับทางผู้จัดการส่วนตัวของพี่เอศุภชัยนะคะก็เป็นผู้ที่ปลุกปั้นเขาเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะโดยธันวาก็ได้เอ่ยปากว่าอะไรที่ล่วงเกินด้วยวาจาด้วยใจขอให้พี่เออโหสิกรรมให้กับตนด้วยซึ่งทางด้านของพี่เอนะคะก็ตอบกลับว่าเออโหสิกรรมให้ทุกอย่างแล้วก็ขอให้การบวชครั้งนี้ทำให้ธันวาเป็นสะพานให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปถึงรุ่นลูกรุ่นเหลนรุ่นโหลนของพวกเราขอให้บุญกุศลจากการบวชทำให้น้องเจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัวและพ่อแม่ขณะที่แฟนๆค่ะก็ต่างพากันเข้ามาอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ Gossip Star บันเทิงของเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ